สวัสดีครับ ผมนายพงศกร พลับผล ครูโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู สองพันห้าร้อยสี่ ครูผู้สอน วิชา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวนนักเรียน แปดสิบหก คน ส่งผลงานในการประกวดผลงานดีเด่นด้าน coding แบบ Plugged Coding ระดับประถมศึกษา โดยทั้งนี้จะใช้โปรแกรม Lego Mindstorm Education อี วี สาม เข้ามาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ และใช้ร่วมกันในการเขียนโปรแกรม เพื่อบังคับหุ่นยนต์ในการทำงาน โดยทั้งนี้เราไปดูรูปแบบการสอน โดยใช้แผนการสอน บทที่ สิบ การใช้ Touch sensor และ Ultrasonic sensor กันเลยนะครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่กิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ชั่วโมงที่ หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ หนึ่ง ผู้สอนให้ผู้เรียนเล่นคาฮูทครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนสนใจในบทเรียน จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่นักเรียนได้เคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และก็เป็นในส่วนของโปรแกรมเบื้องต้นการใช้งานนะครับ ข้อที่สอง ผู้สอนอธิบายเพิ่มเติมในแต่ละข้อที่นักเรียนได้ทำคาฮูทและสรุปความคิดจากกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำนะครับ ขั้นสอน ข้อที่สามนะครับ ผู้สอนอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์ Touch Sensor และ Ultrasonic Sensor ให้กับนักเรียนได้ทราบนะครับว่าเบื้องต้นทำงานอย่างไร และต่อมาข้อที่สี่ ผู้สอนให้นักเรียนศึกษาจากเว็บไซต์ YouTube ครับ เพราะว่าจะมีวิธีการใช้งานเบื้องต้นเกี่ยวกับ Touch Sensor และ Ultrasonic Sensor เบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะครับอธิบายร่วมกันเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ได้ดูไปนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง ข้อที่ห้า ผู้สอนเปิดโปรแกรม Lego Mindstorm Education อี วี สาม นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้ตำแหน่งของบล็อกดังกล่าว ว่าอยู่ตรงไหนใช้งานอย่างไรเบื้องต้นนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้ต่อยอดไปในการเรียงบล็อกและเขียนโปรแกรมได้ครับ ข้อที่หก ผู้เรียนทดสอบการใช้บล็อกคำสั่ง และต่อเข้ากับ อี วี สาม Intelligent Brick เพื่อทดสอบการทำงานของคำสั่ง ที่ผู้เรียนหรือนักเรียนนะครับ ได้ทดลองเขียนขึ้นมานะครับ ว่าสามารถต่อและใช้งานเบื้องต้นได้อย่างไรนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ผู้สอนแจกใบงานที่ สิบ Touch Sensor และ Ultrasonic Sensor ให้กับนักเรียนนะครับ พร้อมอธิบายวิธีการทำใบงาน หรือให้ผู้เรียนตอบคำถามตามใบงานได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ และทำตามโจทย์เพื่อจะเขียนโค้ด ให้ถูกต้องไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาอยู่ในชั่วโมงที่สอง เป็นขั้นสอนต่อเลยนะครับ ผู้สอนเฉลยใบงานที่ สิบ ครับ Touch Sensor และ Ultrasonic Sensor ให้กับนักเรียน พร้อมกับ ช่วยร่วมกันเสนอแนะ แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ ข้อที่สอง ผู้สอนอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกของ อี วี สาม นะครับ เพื่อสามารถสร้างคลื่นเสียงและอ่านคลื่นเสียงสะท้อน เพื่อจะตรวจจับ และวัดระยะห่างจากวัตถุ นอกจากนี้ยังสามารถส่งคลื่นเสียง เดียวกันเพื่อทำเป็น โซน่าและฟังคลื่นเสียงที่จุดเริ่มต้นของโปรแกรม นักเรียนสามารถออกแบบระบบ ตรวจสอบการจราจร และวัดระยะทางระหว่างยานพาหนะ มีโอกาส ที่จะค้นพบวิธีการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้นะครับ เช่น ประตูอัตโนมัติ รถยนต์ และระบบการผลิต สามารถวัดระยะห่าง ระหว่าง หนึ่งถึง สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และมีไฟส่องสว่างด้านหน้า ขณะที่เปล่งแสงกระพริบขณะฟังนะครับ ต่อไปนะครับ ผู้สอนให้นักเรียนร่วมแลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดเห็นเกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้บล็อกคำสั่ง Touch Sensor และ Ultrasonic Sensor ร่วมกับบล็อกคำสั่งที่นักเรียนเคยใช้กันงานกันมานะครับ ว่ามีการใช้งานอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร อีกทั้งอยากให้นักเรียนลองโหลด โปรแกรม ลงในหุ่นยนต์ที่นักเรียนได้ ลองเขียนมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผู้สอนให้เวลานักเรียน ในการนำเสนอรูปแบบการเขียนคำสั่งที่ถูกต้องนะครับ ผลลัพธ์การทำงานที่ถูกต้อง พร้อมกับให้นักเรียนนะครับ รวมทั้งผู้สอนร่วมกันเสนอแนะแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ขั้นสรุปนะครับ ผู้สอนสรุปให้ นักเรียนฟังนะครับ การใช้งานอัลตราโซนิก ของ อี วี สาม และ Touch Sensor ของ อี วี สาม นะครับ ทั้งนี้เพื่อใช้งานหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เพื่อไม่ให้อุปกรณ์ของนักเรียนที่เขียนมาชนกับสิ่งกีดขวาง และสามารถสร้างระบบการควบคุมการเริ่มและการหยุดหุ่นยนต์ แก้ปัญหาเขาวงกตหรือเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆได้ เช่น เครื่องดนตรีดิจิตอลหรือคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ ผู้สอนสามารถเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถสอบถามปัญหาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัย โดยทั้งนี้การใช้หุ่นยนต์เป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อ ก้าวล้ำเข้าไปสู่ในอนาคต และเป็นพลเมืองโลกในยุค ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ดีด้วย ขอบคุณครับ